สวัสดีค่ะ มานะคะกินข้าวกับยายจ้ะ มาค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีเป็นทางการจ้ะ เมื่อนี้ยายติ๋วก็มีแกงหน่อไม้ร้อนๆอีกแล้วค่ะมาค่ะมา ตั้งตักออกมาหน่อยเด้เพราะว่ายาย ป่นปลานิลจ้ะมามา ป่นปลานิลเผ็ดๆหอมๆกินปลาแดกจ้ะน้ำต้มปลาแดกเด้อค่ะเด้อมา นี่ ป่นใส่บักเขือจ้ะ ตำบ่แหลกเด้อเนื้อปลากระตำบ่แหลกแล้วก็มี ไข่ข้าวสองลูก ผักกับมีสลัดมีถั่วมีแตงจ้า ไส้กรอกอีสานอันนี้ของหลานจ้ะ เหลือของหลานจะไว้หลาน ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้ะ มา อันดับแรกก็ขนมก่อนค่ะ ว่าเปิดพัดลมให้แม่หน่อย หอนหานพัดลมมาหาหน่อย เอาไว้ก่อน ขนมจ้ะ มาเด้อมาเด้อข้าวเหนียวร้อนๆจ้า มาเด้อ สุขหูสุขคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ จ้า มากินข้าวน้ำย่ายจ้า ของหวานตบท้ายก็มี มันไอ้มันดำมัน มันเนี่ยก็ที่เขาเจ้าขายอยู่ในแอนแมคโครนะมันญี่ปุ่น <laughs> แอปเปิลแล้วก็มีทุเรียนเม็ดหนึ่งจ้ะ อันดับแรกขอป่นก่อนจ้ะ โอ้ขาดผักกระถินเนาะ มื้อนี้ผักกระถินโอ้กระป่นแซ่บ แกงหน่อไม้ เด้อไม่หวานกินข้าว น้องแอน สุรีนิยาม น้องอัน คุณป้าวันวัน คุณป้าลินนาอังกฤษด้วยเด้อ น้องตา น้องตู่ เขาน้ำแม่แล้ว มาเด้อน้องต้นเด้อ น้องปอนคู่ฮัก คู่ฮักสาวอีสานกินข้าว ไฟดับบ่ได้กินข้าวมากินนะแม่เด้อ มาเด้อยายดาวกินข้าว เอิ้นเบิดสุขุสุขคนแล้วค่ะเด้อ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า จ้าจะกินไข่ข้าวก่อน ไข่น้ำ แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นน้ำ แล้วมันจะมีไข่ด้านแข็งๆแต่ไม่มีตัว อืม นี่จ้ะ จะเป็นไข่น้ำอย่างนี้จ้ะ มาค่ะมา มาทุกสิ่งทุกคนเด้อกินข้าวนำยายแซ่บๆแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บวบ ใส่ฟักทอง แกงลาวๆห้อง ใส่ผักอีตูใส่ผักขา จ้ะ ใส่กรอกเอาไว้ให้หลานมาแลงได้จ้ะเด้อ เลิกเรียนมา ไม่หิวข้าวหรอก เออมันมันจ้ะใส่แกงหน่อไม้ ไข่เป็นน้ำ มันก็คล้ายคือวุ้นมันก็เต้าหู้ แซ่บ กินละ น้ำจำเหนือยายกินข้าวกัน ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะ เราก็จะเดินไปด้วยกันนะคะเนาะในบ้านที่อยู่จ้ะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย